นะครับผมขอเชิญน้องไตเติ้ลบริเวณด้านหน้าเวทีเพื่อรับฟังคำแนะนำจากคณะกรรมการได้เลยนะครับ เชิญตรงกลางเวทีได้เลยนะครับน้องไตเติ้ลนะฮะ แล้วก็หลังจากนี้นะครับเรายังมีรายการแข่งขันอีกหนึ่งรายการซึ่งเป็นรายการสุดท้ายของรุ่นใหญ่ในวันนี้นะครับผม
บักหลาอายุจักปี จักปีอายุเท่าไหร่ เป็นคนภาคไหนเป็นคนอีสานหรือคน ภาคกลาง เห็นไหม นี่แหละพิณนี่เป็นของทุกภาคนะพิณนี่ไม่ใช่ของอีสานอย่างเดียวเป็นคนพิณของทุกภาคแต่ว่าลายนี่ลายของอีสานมันเยอะ เรียกลายเรียกสำเนียงของอีสานเป็นทำนองของอีสานนี่เยอะ นี่เราก็เล่นทำนองอีสานด้วยทำนองภาคกลางด้วย ก็ถือว่า ทำได้ดีวันนี้นะขอให้โชคดี พัฒนาไปอีกเรื่อยๆเพราะว่า พิณจริงๆแล้วมันจะเริ่มลายอีสานมันจะเริ่ม กลืนไปด้วยลายของฝรั่งกีตาร์เยอะแต่เราให้ผสมกันให้มีลายของอีสาน ให้มากกว่าของฝรั่งนิดนึง นี่เราทำได้เลยนั้นมาแล้ว ไม่ใช่ของฝรั่งเยอะเท่าไหร่อันนี้มันเลยครึ่ง เรามีความเป็นพิณของลายอีสานเลยครึ่งหนึ่งประมาณ 70% นะ ขอให้โชคดี
ไตเติ้ลคะเก่งมากเลยนะลูกสามารถโยกตัวแล้วก็ขยี้ไปได้ด้วยอะนะคะแล้วก็เสียงก็ไปได้ตลอดรอดฟังทั้งหมดเลยนะคะชื่นชมมากๆนะคะก็อยากจะฟังไตเติ้ลดีดช้าๆนะจะเพราะแค่ไหนมีวันนี้ฟังได้เร็วแล้วก็คล่องแล้วก็ไหวมากค่ะชื่นชมค่ะขอให้โชคดีนะลูก
อ่ะ
มากเก่งมากนะครับ
น้องไตเติ้ลครับ
สักครู่หนึ่งนะคะสักครู่หนึ่งนะคะน้องไตเติ้ล
ขอชื่นชมนะว่า รู้สึกเราจะเป็นคนสุดท้าย โลกลืม <laughs> โอเคหนูเก่งมากเลยลูกนะครับทักษะหนูเนี่ยแบบชนิดที่ยอมรับว่า professional ใช่ไหมฮะนะฮะคณะกรรมการก็ยอมรับว่าหนูความเป็น professional มันแสดงออกมา ทุกอย่างหนึ่งไม่ตื่นเต้นเลยแล้วสองก็แบบว่าคล่องแคล่วว่องไว นะหนูคงจะฝึกทักษะ มาดีแล้วล่ะเอาล่ะพัฒนาต่อไป นะถ้ามีโอกาสไงลองเปลี่ยนอย่างที่อาจารย์ ลองทำอะไรบางอย่างที่ตามคำที่อาจารย์คำเมาแนะนำหนูอาจจะยิ่งระดับโลกเลยนะโอเค
ขอบพระคุณค่ะคำแนะนำอันทรงคุณค่าจากท่านคณะกรรมการนะคะและเราก็ดำเนินมาถึงลำดับสุดท้าย